เดตฟักทองของคุณสวัยปรากฏเลิศ ตอนนั้นครูทัศน์มากำลังขึ้น ประมาณแค่ไม่ถึงศอกตอนนี้ค่ะมาดูนะคะ นี่มาดู เยอะแยะเลยนี่นะคะ นี่ลูกเขานี่ค่ะนี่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 ปลูกแบบธรรมชาตินะคะ นี่ลูกเยอะเลยค่ะนี่หนึ่งหนึ่งสองสาม สี่โอ้
อันนี้ลูกใหญ่มากเลย
โหนี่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 โอ้นี่ห้าหก
อืม
เจ็ดแปดโอ้โหแปดแปดแปด อะไรคะ นู่น9 10
อืม
11เก็บกินบ้างแล้วใช่ไหมคะ
ยังเลยค่ะ
12โอ
อืม้
13
เยอะเลย
14 15 15ฝั่งนู้นเหรอลูก
นั้นอีก4-5 ลูก
16 17 18 19 20โอ้โห เยอะมากนะคะ แล้วอร่อยไหมคะ
เหนียวหนึบมันอร่อย
เหนียวหนึบมันอร่อยคือวันนี้คือทัศน์จะเอาไปลองค่ะ นี่ บอกว่า20 บาทดูลูกศิษย์ที่รักเก็บให้สิคะ 20 บาทราคากันเองนะคะโอ้ยขอบคุณมากค่ะลูกนี่นี่นี่นะคะ เดี๋ยวจะ ไป นึ่งกินเฉยๆนี่แหละค่ะ
อันนี้สาวบ้านตะเมียง
อันนี้ยังไม่ทันแก่จัด
ลูกศิษย์ค่ะ น้องน้องอะไรคะ
อืม
นกดีค่ะ
น้องดุกดิกค่ะ นี่ลูกศิษย์ครูทัศน์เองนะคะ ลูกศิษย์ละคนโตมาเป็นเกษตรกรที่มีฝีมือมากๆเลยค่ะ ช่วยพ่อแม่ทำนาแล้วก็ปลูกผักนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าเราปลูกแค่ไม่กี่ต้นนะคะนี่ประมาณ 2-3 ต้นนี่นับลูกได้20 กว่าลูกนะนี่ ถือว่าเป็นลูกแรกครูทัศน์ได้มาเป็น เจ้าแรกที่จะเอาไปชิม แต่เขาเอาไปชิมแล้วแหละนะคะ ว่าอร่อยนะคะ นี่ดูสิคะนี่มืดไปหรือเปล่าคะ
อืมเห็นเนี่ย
นี่เห็นไหมคะพริกแล้วดินดูค่ะ สวยงามมาก ผักก็ตลอด โอ้ยมีความสุขจริงๆ ดูขา ค่ะ สวยมาก นี่คือเกษตรพอเพียง นะคะ ของชุมชนตำบลตาเมียงหมู่ที่12ค่ะ นี่บ้านตาเมียงหมู่12ค่ะ ขึ้นตำบลตาเมียงนะคะโห ได้ฟักทองแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวไปชิมฟักทองกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย